แต่ต้องบอกเลยฮะพี่บี้ถึงแม้จะหน้าเด็กแต่อายุอานามตอนนี้
ค่ะ
35 ปีแล้ว
ค่ะ
หลายๆคนดูหน้าคงไม่รู้หรอกครับคิดว่าเขาประมาณแบบว่า 20 ปลายๆเพราะว่าหน้าเขาเด็กตลอดเวลาเพราะนั้นแฟนๆครับก็เลยลุ้นว่าเมื่อไหร่พี่บี้จะมีคนมาแบบดูแลหัวใจเป็นที่ปรึกษาคอยให้แบบความคิดต่างๆนานาให้กับพี่บี้ได้บ้าง
โอ้หน้าเด็ก ใช่แต่พี่บี้เนี่ยเขาก็ยอมรับทุกคนรู้แฟนคลับรู้ว่าพี่บี้เป็นคนชอบเข้าวัดเข้าวา
ครับ
ชอบธรรมะชอบปฏิบัติธรรมเนี่ยนะคะก็เลยถือว่าช่วยคลายความเหงาไปได้บ้างล่าสุดก็เปิดเผยแบบนี้แหละคุณผู้ชมเนี่ยเห็นเข้าวัดแบบนี้พี่บี้เขาเข้าทุกเสาร์อาทิตย์นะแล้วก็วันธรรมดาก็เป็นวันของการทำงานใช่ค่ะแต่ทีนี้คุณผู้ชมขาต้องบอกว่าที่คิวเล่ามาเนี่ยว่าเอ้ยพี่บี้เนี่ยไม่มีแฟนแต่จริงๆเขาก็คิดเหมือนกันอายุเขาไม่น้อยแต่ติดอยู่เรื่องเดียวค่ะที่ต้องคิดหนักเรื่องคู่ชีวิตอะเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไรอ่ะพี่บี้เล่าค่ะ
ทำงาน
พื้นฐานของผมเนี่ยผมไม่ได้อยากมีครอบครัวผมไม่อยากมีลูกแต่ถ้าเกิดผู้หญิงเข้ามาเนี่ยเขาจะต้องบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยเราต้องมีครอบครัวเราต้องมีลูกกันนะเพื่อให้พ่อกับแม่ฝ่ายหญิงเนี่ยได้สบายใจว่าเรามีครอบครัวเราได้แต่งงานเรามีลูกกันแล้วเราจะต้องใช้ชีวิตโตมาเป็นครอบครัวลูกที่โตมาจะได้ดูฉันและก็เธอในยามแก่ไงอ้าวมันกลับไปที่สู่สภาวะตรงนี้ฉะนั้นไม่เป็นไรเราอย่าเห็นแก่ตัวเลยเราไม่มีดีกว่าเราอยู่คนเดียวมันเป็นอิสระนะเวลาเราจะไปไหนมาไหนเนี่ยเราไม่ต้องขออนุญาตใครและไม่ต้องกลัวใครงอนสามารถไปไหนมาไหนได้เลยสะดวกสบายผมเป็นคนชอบให้ความรักมากกว่าใครที่อยู่รอบข้างเราให้ความรักเราให้ความเมตตาเราให้รอยยิ้มให้เสียงหัวเราะให้ความเป็นห่วงเป็นใยแต่ว่าไม่จำเป็นต้องได้รับกลับมาก็ได้
ไม่จริง
วิพี่บี้
ไม่จริงพี่บี้ผมยืนยันว่าคนสมัยนี้ไม่อยากมีลูกเยอะเพราะนั้นน่าจะเข้าแก๊ปกับโจทย์ของพี่บี้
ใช่ พี่บี้ต้องหาให้เจอคือมี
ฮะ อยากมีลูกไหม
ก็ไม่อยากนะ
<laughs> ฉันกล่าวไว้แล้วนะฉันจงไปแกต้องเล่นแน่ๆไม่อยากมีลูกจริงเหรอ
เออ ก็ไม่เห็นอยากเลยอ่ะ พี่บี้อุ้ยคิดตรงกันเลยนี่
อ๋อเหมาะสมว่างั้นเถอะ
เออ
<laughs> ตี